กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อยเสียงน้อย วันนี้เฮาก็อยู่บ้านของพ่อแม่เนาะ บ้านเกิดของพ่อแม่ มื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสแล้วก็ว่างเนี่ยเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมยามพ่อแม่ท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็สิเป็นบรรยากาศเที่ยงๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาแกงขี้เหล็กใส่กับปูนาเนาะท่านผู้ชม ปะท่านผู้ชมไปเบิ่งเลยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเป็นฝีมือแม่เพิ่นเฮ็ดข้าวครัว แกงขี้เหล็กให้สาวจ่อยกินมื้อนี้เนาะพี่น้อง ไปกันเลย เฮือนกะสีหกๆ เนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่ของข่อย เพิ่นก็ตำข้าวเบือ แม่ข่อยก็ตำข้าวเบือใส่ขี้เหล็กกันแหละท่านผู้ชม อันนี้ก็สิเป็นกะปูเนาะ กะปูนา หลานเพิ่นไปขุด ในหม้อก็สิเป็นขี้เหล็กเนาะพี่น้อง ขี้เหล็กก็เอามาแต่บ้านพู้นแหละ เพราะว่าอยู่พี้มันบ่ค่อยมีปานใดเนาะ สาวจ่อยก็เอามาแต่บ้านห้วยยางพู้นแหละพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นน้ำยีนาง แม่ข่อยก็ตำ ตอนนี้แม่ข่อยก็ แม่เพิ่นว่าตำใส่กันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งฝีมือแม่เฮ็ด ข่อยก็บ่ได้กินขี้เหล็กแต่เฮิงเลยท่านผู้ชม บ่ได้กินแต่ดนเลยเนาะ
แกงอยู่บ่ แกงดุอยู่บ่
บ่นะ เฮาบ่ได้สู่แกงนะ กินผู้เดียว
เออ ให้สิแกงกินผู้เดียว มันฮ้อน มันล้น
มันฮ้อน มันล้นแม่ แต่บ่ต้องใส่
ฮ้อน หมดแดง หมดแห้งฮ้อนบาดนี้ มันครบอีก อุ้ย
<laughs> เพิ่นตำแล้วเลย น้ำยีนางจะคือบ่คนแม่
โอ้ย เอาไว้ซ้ำนี่
คือบ่เคี่ยวแฮง จะใส่น้ำหลายไปจัก
โอ้ย บ่ได้ง่าย
ใส่กะปูหลายๆ แล้วเด้อ ใส่ 10 โตปูกะปูค่ะ
อันเด้กะปูทันเบิ่งป่ะ มันรุ่นน้ำหมอค่ะ
เออ ใส่เขียดดำบ่ได้บ่
เฮ้ย ไม่ใช่นะ นั่นพ่อมึงเราอยาก
ขอมินได้แม่
ตายเลย
ตายคอหลอกแห้ง
เอ้ย มาใส่แกงขี้เหล็กใช่นะ
เออ ใส่มืดเลย ใส่ไปเอามา ใส่ ตอนนี้หม้อขี้เหล็กเขาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็เอาปลาแดกลงไปเลยเนาะ เฮือนครัวเฮาก็สิหกแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแหละเฮือนครัวบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ ไว้บ่ได้ก็หกคือเก่า ขี้เหล็กเฮาก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอกท่านผู้ชม ใส่กะปูแล้วก็ปลาข่อโดเนาะตัวหนึ่ง อาหารกินตอนเที่ยงเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้อง บ่ได้กินโดนและคิดอยาก ก็เลยแม่เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้กินมื้อนี้เนาะ มันอาจสิมืดแหน่เด้อหน่อยหนึ่งท่านผู้ชม บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศก็แดดแฮงแล้วก็มีลมเย็นหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็สิใส่ผักขะแยงลงไปเพื่อให้แกงขี้เหล็กเฮาหอมขึ้นเนาะ ผักขะแยงก็เฮาตากแดดไว้กินยามแล้ง ตากแห้งไว้เนาะ ตอนนี้แม่เฮาก็ใส่ผักขะแยงลงไปเลยพี่น้อง กลิ่นหอมปลาแดกหุยๆ กะปูกะเซิ่งกะสิไปขุดเอา กบเขียดนี่หายากอยู่บ้านข่อยเนาะ เพราะว่าคนหากะหลาย มันแล้งท่านผู้ชม ยังแล้งหลายเนาะ นี่กะสิประมาณนี้ ขี้เหล็กข่อย แม่ก็ใส่ชูรส ใส่ชูรสลงไป เบิ่งคือปั้นน้อยหนึ่งจนครึ่งหม้อเนาะ หลายอยู่ จักมื้อฝนตกดุๆ ไปหาอันขุดแมงจุบจี่ ขั่วจิหล่อนี่ ใส่แมงจุบจี่โคตรแซ่บ จักมื้อก่อน เป็นจั่งใดรสชาติแม่ แซ่บแล้วบ่
ชิมดู ชิมดูมา
แม่เพิ่นว่าซิมเบิ่งดู เพิ่นว่า เพิ่นซิมบ่มั่นใจก็เลยให้ข่อยซิมแทนเนาะ เจ้าขะล้นถั่วแล้วบ่นี่
ชิมเบิ่ง พอหมดแล้ว
ก่อนกว่าฮ้อนนี่ มันบ่พอหยัง เอาเกลือใส่อีกหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง จางหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็สุกแล้ว ได้เวลากินแล้วพี่น้อง ดูสิหายัง ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังสิปรุงเลยเนาะ ฮ้อนได้ เอาบ่วงนี่เอา
นี่ตะกี้ ปัวมาแต่บ่อนนั่น บ่อนดินแล้ว เขาหายสองหน่วย มากินกันตาแหน่มากิน
มื้อนี้เฮากินข้าวกับประมาณสองคนเนาะสามถึงล้าน กินข้าวสองคนสองแม่ลูกคือเก่าพี่น้อง ตักได้ลายแล้วสดกินลิ้น หรือว่าจงไว้ให้อาก็ได้เผื่อเราอยากผมกินบ่เบิด
ส่ง
พี่พอเราก็กินบ่แม่
กิน
จงไว้ให้ลาซะ
บ่ได้ใส่พี่ช่างเรากินบ่ได้ใส่เขียด
จงปลาไว้แล้วนะ <laughs> อยากปลามาลายลาย
หัวปลาโจ
สุกอยู่ดอก เจ้าปลาลงเทิงน่ะ
เออแต่ต้มพุ่นแหละ
เออสุกสุกซะหม้อบกบักเดือดเนาะ
มันบ่ได้เผ็ดเราก็กิน
พอละ เฮาก็สิลงไปกินอยู่ตารางพุ่นแหละพี่น้องฮ้อนแฮงฮ้อนแฮงเนาะ ตอนนี้แม่เขาก็ถือลงไปเลยผู้ บรรยากาศทางล่างท่านผู้ชม พี่น้องบรรยากาศ แม่เขาก็บ่ใส่เกิบบ่มักใส่เกิบแม่ค่อย มาเด้อนางข้าวมามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันกับสาวจ่อย เมนูเฮามื้อนี้กะ แกงขี้เหล็กแล้วก็อันปลากระป๋อง กล้วยกระเบิดเลยวีหนึ่งพี่สัตว์ผู้ชม มามื้อนี้เฮาก็กินข้าวกับแม่สองคนเนาะ บรรยากาศก็ร้อน
มาเด้อมาเด้อ
ปลากระป๋องก่อน ปลากระป๋องตั้งแต่มื้อนะผู้ใดท่านผู้ชมมัน ปลากระป๋องตั้งแต่มื้อสาวจ่อยเอามาให้แม่ผู้ใดยังบ่ทันเบิดเนาะ แซ่บบ่แม่
ขึ้นอยู่ไหม
มาแม่นะ
เออ
มาเลย
ใช่อีดาว มาเด้อ ขับไหมแม่ แม่เตย มึงบ่อยากกินเล็ก
ไม่อยาก
เฮาบ่อยากกินเขา
น้องเตยลดความอ้วนบ่
เด็กปางปาง บ่อยากกินดอก มันจะเล็ก
กินไปก่อนนะไม่ว่าอะไร ใส่กระปูเนาะพี่น้อง
ปูยามนี่คือปูใหญ่ไหม
มันบ่มีตัวใหญ่
ไม่นะ ยืมคอยมาทำรถก็ได้นะ
มันคอยืมคอมองเลย ดาว